เห็นแต่หมวกกันน็อกตก ตอนนี้หาคนยังไม่เจอครับ ถึงแล้ว โอ้ยมันลื่นมาก กล้องตกครับผม เย็นเฉียบ เย็นเฉียบ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์ พาเบิ่งนะครับ วันนี้วันธรรมดาครับ ไม่ใช่วันหยุด ไม่ใช่วันสุดสัปดาห์อะไรนะครับ แต่วันนี้เราจะมีโปรแกรมไปเที่ยวไปชมพาทุกคนนะครับ ไปชมน้ำตกห้วยหลวงที่อำเภอนาจรวยนะครับ เขาบอกว่าช่วงนี้น้ำกำลังสวยเลยครับ ก็เลยอยากจะพาทุกคนเนี่ยไปชมในช่วงเวลานี้ครับ ก็ผมมีสกอยสแกตสกอตไปด้วยฮะ น้องบอมนะครับ มีวันนี้มีคนซ้อนไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าเดินทางไปจะแวะอะไรตรงไหนบ้าง มีร้านกาแฟสวยๆด้วย ในช่วงที่เราเดินทางไปนะครับ แล้วก็ไปชมน้ำตกพร้อมๆกันครับไปเต็มถังครับ ครับ เดี๋ยวเราเติมลมยางเช็คล้อยางสักแป๊บหนึ่งครับไม่ได้เช็คนานแล้ว ลมหายไปหลายปอนด์มาก ข้างหน้าเติมยี่สิบเก้าครับผม ข้างหลังเติมสี่สิบเอ็ดครับ เพราะว่าวันนี้เรามีคนซ้อนมาด้วยฮะ ก็คนซ้อนกับน้ำหนักรถน่าจะพอๆกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเช็ครถให้ดีๆ สวนทอฝันคาเฟ่ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันที่นี่ก่อนนะครับ คุณบอมครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ก่อนถึงเดชอุดมนะครับ ที่สวนทอฝันคาเฟ่ เดี๋ยวเรามาทานข้าวที่นี่ก่อน แล้วก็ค่อยเดินทางต่อนะครับ เป็นไงครับคุณบอมครับ เริ่มหิวแล้ว เริ่มหิวแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปดูข้างในว่ามีอะไร เฮ้ยเขาเขาทำเป็นซุ้มด้วยนะ มีซุ้มให้นั่ง ทานข้าว มีร้านอาหารครับผม แล้วก็คาเฟ่จะอยู่ตรงทางนู้น ผมมีที่เดินเล่นด้วยครับข้างใน เดี๋ยวไปทานข้าวกันก่อน สั่งแล้วก็จ่ายด้วยนะครับ
ไม่ได้เอาตังค์มา
มีอะไรบ้างครับผม เมนูตามนี้เลย ตอนนี้เราก็จะทานง่ายๆครับ เพราะงบประมาณเราน้อยนะครับ ก็เป็นอาหารสิ้นคิดแหละครับ กะเพราหมูสับ ไข่ดาว กะเพราปลาหมึก อ่า พริกน้ำปลา อิ่มครับ กินแค่นี้
ส้มตำมีส้มตำด้วย ตำไทยค่ะ
ตำไทยใช่ไหมครับ
ไม่กินเผ็ดมากเพราะว่ามันเผ็ด
ชิม เป็นไงครับ รสชาติดีไหม
อืมอร่อยเลยค่ะ
กินกับผัดกะเพราอ่ะ
อืม
เข้ากันเลยครับ บรรยากาศดีนะครับที่นี่ครับ สวนทอฝันคาเฟ่ ตรงนี้เขา มีให้ได้โอ้นอนเล่นสบายเลยทีเดียวครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ผ่านมาสามารถแวะได้นะครับ เส้น วารินเดชอุดมนะครับ อยู่ที่ บ้านนาสวงนี่แหละ แถวบ้านนาสวงนะครับ ถ้าเกิดว่ามาก็จะผ่านอยู่แล้วนะครับ เส้นนี้ วารินเดชอุดมนะครับ เป็นไงครับ สวยไหม สวยไหมครับ <laughs> ไม่ใส่โซดาครับ ครับผม ผมบรรยากาศเป็นไงบ้าง
เย็นค่ะ
อยากกลับบ้านหรือยังเนี่ย ฮะ
ก็อิ่มมันก็เริ่มง่วง
แล้วครับ โอ้โห
ก็เริ่มคิดถึงที่นอน
อือหือ ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ ใกล้จะถึงร้อยหรือยัง
ใกล้แล้วค่ะอีกไม่กี่โลค่ะ
แล้วครับ ยังอีก
หรือ ฮะ
ยังอีก
ค่ะเดี๋ยวลดค่ะ
ยังไม่ลดอีก เดี๋ยวเราจะเสียค่าเข้าชมก่อน
ครับลงทะเบียนกันเด้อสแกน
สแกนเข้าก่อนนะครับ อะไรโต๊ะนั่น คือ ช่วงนี้ถนนถนนจะแคบนะครับถ้าใครมาก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ถนนจะแคบมาก แต่สวยครับเส้นทาง โค้งสวยเลยทีเดียวครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับนี่คือทางลงครับทางลงน้ำตก มอเตอร์ไซค์ของเราก็ หาที่ร่มจอดแล้วครับ อ๋อถึงแล้ว เชิญครับคุณบอมครับ โอ้ยระวังนะครับผม โอ้โหไม่ดูเลยครับคุณบอมครับ คุณบอมไม่ดูเลยนะครับ ดังป๊อกก็ให้ นี่ครับตอนนี้เราถึง ทางลงแล้วนะครับ น้ำตกห้วยหลวง ช่วงมกราจะเป็นแบบนี้ นะครับ ช่วงมกรา
อ๋อมีน้ำทุกเดือน
มีน้ำด้วยเหรอ
มีน้ำตลอดปี
ช่วงกุมภามีนาเมษา ช่วงไหนที่น้ำเยอะที่สุดนั่นก็คือช่วงกันยาครับ
กันยาสิงหากันยา
กันยาก็คือเดือนนี้แหละนะครับแต่ว่าปีนี้ น่าจะ ยังไม่เยอะขนาดนี้มั้ง ก็ทางลงก็คงจะ ชันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะนับดูว่า ขั้นบันไดที่ลงไปถึงน้ำตกห้วยหลวงนั้น มีกี่ขั้นทั้งหมด นะครับ ตอนลงพอได้อยู่หรอก แต่ว่าตอนขึ้นก็ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ อะไรนะคุณบอกว่าอะไรนะ
ครั้งแรกที่มา
ครั้งแรกที่เคยมา
ใช่ค่ะ
น้ำตกห้วยหลวงนี่เหรอครับโอ้โหคุณไปอยู่ที่ไหนมาครับบนโลกใบนี้
ก็อยู่บริษัททัวร์นะคะ
โอ้แต่ว่าไม่เคยมีใครพามาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้แสดงว่าคุณต้องขอบคุณผมนะที่ผมพาคุณมานะครับถึงแม้ว่าน้ำหนักคุณจะเกินก็ตามที ผมมาหลายรอบแล้วนะที่นี่แต่ครั้งนี้ก็มาอีกครับเพราะว่าน้ำตกมันสวยไง แล้วก็พามาชมความสวยงามพาเพื่อนๆทุกคนพาทุกคนมาชม บรรยากาศของน้ำตกห้วยหลวงในเดือนกันยายนวันนี้วันที่สองนะครับสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเสียงน้ำตกค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียวครับ ไปนะฮะใกล้แล้วครับผมถึงแล้ว
อุ้ยน่าเอาเด็กๆมาเล่นมากเลย
เชิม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  เชิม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  เรียบร้อยครับโอ้ยลื่นเลยฮะระมัดระวังกันด้วยนะครับนี่นี่นี่เห็นไหมรองเท้าผ้าใบเอาไม่อยู่นะครับผมโอ้ยมันลื่นมากกล้องตกครับผมเรียบร้อยเลยดีว่าไม่เป็นอะไรมากครับอือหือ ตัวนี้โอ้โหครับขนแมว ลื่นล้มเมื่อกี้ครับ โอ้ยดินหิน หินค่อนข้างที่จะลื่นนะครับถ้าใครมาก็ แนะนำว่าอย่า อย่าไปตรงนู้นนะครับไปตรงนู้นมันลื่นมากเพราะว่ามันเป็นตะไคร่น้ำที่เกาะบนหินครับรองเท้าผ้าใบเอาไม่อยู่ครับผมเกือบตกน้ำ ตรงนี้ครับน้ำ ไหลผ่านซอกหินตรงนี้ครับ จากน้ำตกด้านบนนะครับไหลผ่านมาตรงนี้ก็ไปตามซอกหิน ไปตามระดับชั้นหินนะครับ ให้ดูตรงนี้ครับโอ้โหมีปลาด้วย ไม่รู้ว่าปลาอะไรเหมือนกันนะครับ นี่ตรงนี้เป็นน้ำตกขนาดเล็กเลย วู้ฮู้ วู้ฮู้ เย็นเฉียบเย็นเฉียบโอ้ย เย็นมากเลยครับผม สวดยอดเลยครับผมสวดยอดนี่คือน้ำจากธรรมชาติจริงๆครับ ต้องมาแล้วครับช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำกำลังสวยเป็นอย่างมากๆเลย มาชมมาเล่น มาถ่ายรูป ขับรถพาครอบครัวมาหรือว่ามาคนเดียวก็สนุกมาเป็นเพื่อนเป็นกลุ่มก็สนุกนะครับ อย่างที่บอกครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันธรรมดานะครับยังมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยไม่ต้องห่วงหรือว่าวันหยุด ไม่ต้องพูดถึงครับ คนนี่ แน่นแน่นอน คนเยอะแน่นอนครับ นี่ถือว่าน้ำยังไม่แรงเต็มที่นะครับ ถ้าแรงเต็มที่เราบอกเลยว่า แถวนี้เป็นละอองหมดแล้วครับ น้ำที่ตกจากด้านบนลงมาเป็นมวลน้ำ มหาศาลเลยครับผม อยู่แถวนี้ก็เปียกหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำตก แรงๆในช่วงที่ฝน ตกหนักๆอย่างเงี้ยนะครับ มาถึงบริเวณนี้นะครับก็เริ่มมีละอองน้ำครับ อืมละอองน้ำแล้วก็มีลมมากระทบหน้าเราเลยนะครับว้าว ลึกลึกลึก บรรยากาศสุดยอดเลยทีเดียวครับผม ความสูงผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสักห้าสิบเมตรได้นะครับ อ่า น้ำใสจริงๆ ดู พาเล่นน้ำพอสมควรครับผมอ่าเราคงจะต้องเดินทางกลับแล้วเนาะพาทุกคนมา ชมน้ำตกแล้วก็มาเล่นน้ำบรรยากาศของน้ำตกห้วยหลวงครับผม สำหรับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับการเดินขึ้นแค่นี้ปะโถผมมันนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติอยู่แล้วครับ <laughs> เร็วหน่อย เขาจะปิดอุทยานแล้ว <laughs> พักก่อนแป๊บหนึ่ง คือนั่งรอไงนั่งรอ นั่งรอ นั่งรอคุณบอมครับ พักอีกหน่อยพักสองรอบเองปะโถ โหครับผม ช้างป่ามาจากไหนครับนี่ โอ้โหเป็นไงครับผม
หัวใจ เต้นเร็วผิดปกติ
นี่ ผมจะบอกอะไรให้เมื่อกี้ผมไม่ได้พักเลยนะ ผมมาแบบรวดเดียวเลยนี่แหละ
พักสองรอบเอง ปะโถ
ข้อดีของการเป็นนักฟุตบอลเห็นไหม คุณไม่ออกกำลังกาย เห็นไหมคุณไม่ออกกำลังกายเดินขึ้นมาแค่นี้ก็เหนื่อย ผมไม่ได้พักเลยปะโถ น้ำน้ำตกน้ำตกชื่อน้ำตกอะไรครับ
พอโอละออเนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาลงไป
อ๋อโมละออไกลไหม
ใช่
ต้องเดินลงอีกใช่ไหมคะ
ใช่ เดิน
เรียกตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ไปอีกร้อยเมตรเอง
ไปไป
โอ้ย มีใครพาไปไหมพี่
เดี๋ยวผมพาไป
อ๋อมาเลยปะ
<laughs> เอาให้พักก่อนครับให้พักก่อน
ครับผม แล้วแล้วน้ำตกแต่ก่อนเป็นน้ำตกถ้ำบักเตวเหรอครับ
ชื่อเดิมครับ ชื่อเดิม
แล้วทำไมเขาได้เปลี่ยนคราวนี้
ชื่อบักเตวะเป็นคนพื้นเมืองแถวนี้
ครับ
แล้วก็
มีตัวตนจริงไหม
มีครับมี แล้วก็เอ่อประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอยู่นี่
อ๋อ อืมอืม
คนแถวนี้เขาถึงเรียกว่าชื่ออ่าน้ำตกบักเตว
อ๋อน้ำตกบักเตว
ครับแต่ไม่ได้เป็นถ้ำเป็นน้ำตกดูว่าเอาชื่อคนตายเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อน้ำตกอาจจะ
ครับ
ไม่ค่อยเป็นมงคล
อืม
ตรงนี้เดิมเดิมทีก็จะเป็นห้วยต่อมาจากในตัวอ่าทางน้ำยืนนาจรวยเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นชื่อห้วยหลวง ฉะนั้นพอตรงเนี้ยปั๊บก็เลยเปลี่ยนชื่อเอาให้มันเป็นสิริมงคลก็เลยเป็นอ่าน้ำตกห้วยหลวง
อืม อ๋อ ครับ เฮ้ย คุณทำเว้นเลแบนของแท้หลุดได้ไง
ห้าสิบบาท
มันซื้อมาแพงมากเลยคุณรู้ไหม โอ้โห
ไม่ใช่เลแบน
เอาเป็นไงบ้างความรู้สึกที่เดินขึ้นมาเมื่อสักครู่
ก็โดน
มาอีกไหมถ้าให้มาเนี่ย
มาค่ะ
เพราะอะไรครับ
ข้างล่างสวยมากๆ ประทับใจมากๆค่ะ
ก็เลยอยากต้องต้องมาอีกใช่ไหม
ใช่ต้องมาอีก ปลาเยอะ เป็นปลาธรรมชาติด้วย
อืม
ซึ่งเขาพี่เขาบอกว่า ตรงนั้นมันจะเป็นถ้ำ เหมือนมันเหมือนไม่มีอะไร มันเหมือนไม่มีถ้ำแต่ว่ามันเป็นน้ำลึกแล้วก็มีปลาเยอะ
อยู่ตรงไหนนะอยู่ใต้น้ำนะนะ
ใช่ใช่
มีถ้ำด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ่าครับก็ สำหรับ มาอีกแล้วไอ้แมงตัวนี้ <laughs> ประจำเลย ไม่ใช่ตาคนนะเนี่ย สำหรับทริปนี้ครับก็พามาชมน้ำตก ห้วยหลวงหรือว่าชื่อเดิมน้ำตกบักเตว นะครับก็ได้เห็นความงดงามน้ำใสๆน้ำจากธรรมชาติก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลที่ทุกคนจะต้อง มาชมอยู่แล้วนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวจากจากจากต่างจังหวัดก็มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับก็คงจะปิดทริปแล้วก็ปิดกล้อง ไว้แค่นี้เนาะคุณบอมทริปหน้า
เดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ มาอีกแน่นอนค่ะ
ทริปหน้าเราจะไปที่ไหนต่อนะครับ ก็ติดตามชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมที่ช่องเบนซ์ พาเบิ่งนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวทริปหน้าค่อยว่ากัน บ๊ายบาย เกิดเหตุไม่คาดฝันจนได้ครับ เห็นแต่หมวกกันน็อกตก ตอนนี้หาคนยังไม่เจอครับเห็นแต่หมวกกันน็อกน็อกตกอยู่ข้างถนนข้างทางครับ มาจากไหนครับ
ไปดูกระโบก
คุณไปขี้มาใช่ไหม ฮะ
ไม่ใช่ ไปดูเห็ด
ผมว่าคุณไปขี้มาแน่แน่นอนเลย